สวัสดีกันคะ สวัสดีครับ คานอยู่นี่จ้า คานอยู่นี่จ้า ฮัลโหลทุกคนวันนี้มาพบกับแม่บ้านสายติสท์อีกแล้วแล้วก็เห็นเราถือแบบนี้ไม่ใช่แหวนแต่งงานนะจ๊ะแต่ว่าเป็นของเล่นคุณลูกแล้ววันนี้เราจะมารีวิวว่าเด็กๆเล่นของเล่นอะไรเล่นยังไงเริ่มต้นซื้อมาจากช่วงไหนอะไรแบบนี้นะแต่เราต้องบอกก่อนว่านี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของของเล่นที่มีเท่านั้นเพราะว่าไม่ได้ให้ดูหมดนะจ๊ะบอกว่าเด็กๆบ้านเราอะทุกอย่างเป็นของเล่นได้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นหลอดหน้าต่างพัดลมที่นอนจานช้อนชามอะไรแบบนี้นะทุกคนแต่ว่าวันนี้เราอยากจะมาดู สวัสดีกันคะ สวัสดีครับ เก่งมากลูกพี่ซิวพี่ฟอสอ่ะดูเลยอยู่ที่มือของพี่ซิวก็คือพัดนะบ้านนี้พัดก็เล่นได้จ้ะโอ้ยพัดก็เล่นได้นะทุกคนก็คือให้เขาหัดพัดอะไรแบบเนี้ยไหนอ่ะพี่ฟอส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 โชว์พัดสิ อ่ะ เห็นไหมเด็กๆเขาก็จะพัดแบบนี้นะครับอ่ะไหนไหนไหนพี่ซิวไหนพัดสิ นี่เห็นไหม มาต่อกันที่หมวดตุ๊กตานะทุกคนก็จะมีพี่คาวปอมปอมปุรีแล้วก็มีพี่ไลออนที่กำลังซักอยู่แล้วก็มีเยอะสิ่งมีลูกบอลของป๊าป๊าด้วยบ้านนี้ยังให้เล่นเป็นลูกบอลผ้าอยู่นะยังไม่ได้แบบเล่นลูกบอลพลาสติกนะพี่ไดโน่พี่ไดโน่อะ ไหนฟอสรักพี่ไดโน่ซีทำยังไง คนนี้กินโชว์แล้วค่ะ ไหนไหนรักพี่ไดโน่ซิเอากินเลยรักต้องกินเท้านะจ๊ะไม้เซลฟี่บ้านเราจะใช้อันนี้เป็นเหมือนไม้กระบองเป็น feel แบบเป็น feel เหมือนแบบว่าไม้อะไรนะป๊าไม้หน้าหมวดหมู่ลูกเสือทุกคนเดี๋ยวเราจะทำให้ดูเดี๋ยวต้องให้ป๊าป๊าทำให้นะผู้นำเผ่าจะไปไหนครับ ท่านฟอส ผู้นำเผ่าจะไปไหนครับ เราก็จะใส่แบบนี้นะทุกคนแล้วก็ให้ลูกเล่นนะของเล่นวิชาการนิดนึงอันนี้ลักษณะคล้ายๆกับไจโรสโคปนะทุกคนมันหมุนได้แบบนี้ ซึ่งเด็กๆก็จะชอบมากเพราะว่ามันมีเสียงนะพี่ฟอสลูกอะ ไจโรสโคปเล่นไหม ไม่มีใครสนใจเลยจ้ะต่อมาหมวดมีเสียงไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์กลองกีตาร์หรืออะไรต่างๆนะทุกคน เปิดแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูปฏิกิริยา อีกคนนึงอยู่ไหนเนี่ยคานอยู่นี่จ้า คานอยู่นี่จ้าเสริมพัฒนาการอันนี้คือทั้งดึงเชือกได้มีปุ่มให้กดนะบ้านนี้ซื้อ2อันเลยนะทุกคนเพราะว่าซื้ออันเดียวเดี๋ยวแย่งกันนะจ๊ะไม่มีการจ้ะซื้อมา1แบ่ง2ไม่มีอ่ะ เดี๋ยวดูนะ พี่ซิวครับ ได้ไหมลูก เหล่าหนังสือนิทานอันนี้ก็จะให้เขาเปิดดูเพราะว่ามันจะเปิดแล้วมันจะเป็น feel แบบหน้ามันจะเปลี่ยนได้อะไรแบบนี้นะทุกคนเด็กๆก็จะชอบมากแต่ว่าบางเล่มก็ต้องระวังเพราะว่ามันต้องทำใจเนอะเด็กวัยนี้เวลาเขาเล่นเขาอาจจะฉีกได้หรือขาดได้นะต่อไปเป็นของเล่นที่เป็น feel แบบเป็นตีนตุ๊กแกแบบนี้ที่เป็นผักอะติดกันอันนี้ก็อาจจะต้องระวังนิดนึงเพราะว่าเด็กๆบางทีเขาเอาน้ำลายไปเลียเนาะมันอาจจะไอตัวตีนตุ๊กแกอาจจะหลุดได้ที่ลิง เอาไว้เกี่ยวคอแล้วก็มีเสียงประมาณนั้นนะทุกคน flash card นะทุกคน six อะไรแบบนี้ป๊าป๊าบอกข้อดีของของเล่นหน่อย
ให้ลูกมีความสุข
ทำให้ลูกมีความสุขมีพัฒนาการที่ดีแล้วก็เด็กๆสามารถคิดต่อยอดได้นะทุกคนเด็กๆคนไหนที่ได้เล่นของเล่นอย่างเงี้ยพัฒนาการต่างๆเขาจะได้รับการกระตุ้นไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กกล้ามเนื้อมัดใหญ่เพราะว่าเขาได้หยิบจับเนาะแม้กระทั่งกีตาร์อย่างเงี้ยก็ช่วยได้นะอันนี้เราเอาอูคูเลเล่มาเพี้ยนหมดแล้วจ้ะเพราะว่าลูกๆนี่เล่นหมดแล้วไม่ได้ซื้อกีตาร์จริงเด็กๆตอนนี้ก็คือไปไหนแล้วลูก1 ขวบกับ3 เดือนแล้วเขาก็เริ่มโตขึ้นแล้วก็จะแบบว่าเดินได้เก่งขึ้นเริ่มพูดเก่งขึ้นนะทุกคนแล้วก็ของเล่นช่วงวัยนี้ที่เราคุยกับป๊าป๊าของเล่นที่เราจะอัปเดตก็จะมีพวกรถขาไถและเคยเห็นไหมของเล่นที่มันเป็นเหมือนเอาไว้กวาดบ้านอะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นพวกมอนเตสซอรี่อะไรแบบนี้นะที่จะซื้อมาให้เด็กๆได้เล่นกันขออัปเดตเรื่องการกินนมหรือว่าแพมเพิร์สนิดนึงช่วงนี้เด็กๆก็ยังใส่ไซส์ L เหมือนเดิมส่วนนมเราก็จะผลัดเปลี่ยนกันไม่ว่าจะเป็นคาร์เนชั่นเอนฟาโกรนมแพะอะไรแบบนี้แล้วก็จะหมุนเวียนกันไปนะทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ ไม่มีอะไรแล้วเด็กๆครับมาปิดคลิปกับมามีก่อนมามีจะไปแล้วมามีจะลาพี่ๆแล้ว โอเคไม่มีใครมาเลยจ้ะมาเร็ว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  มาช่วยมามีปิดคลิปหน่อยโอเค bye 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 ก่อน bye bye ก่อน ไปแล้วนะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แก่เพจแม่บ้านสายติสท์ด้วยนะวันนี้ไปแล้ว bye bye บ๊ายบาย